ไปถามเจ้าดูไปหยังบ่ให้ค่อยเล่นบทอื่นก่อนฮะ เล่นแต่แต่บทหอยเน่าหอยเน่าอยู่นี่ บทอื่นบ่มีติ
Character มันตรง
เล่นอยู่หาเรื่องนี่ให้เจ็บหอยเน่าหอยเน่าอยู่นี่บ่ได้บทดีนำเขาจักเทื่อเว้ยอีนี่หลังคือบ่ให้มันเล่นเนี่ย
เอาก็ข่อยล่างมาแล้วเนาะหอยข่อย
บักนี่เรียกกันนะ
ข่อยกะล่างคือกันหวยข่อยไหม
เออ
มึงมีหอยซะวะ
โอ้ยบ่มีหรอก
บทอื่นบ่ให้เล่นเว้ยเล่นแต่หอยเน่าหอยเน่าเว้ยบ่มีหีดีจักเทื่อล่ะ
นี่ดีจังไหนเด่น
โอ้ยมีอันแนวดีจักเทื่อล่ะมีแต่ให้กูเน่าอยู่นี่หมดปีหมดชาติ
มันก็เน่า
บทอื่นก็แต่งให้ค่อยดีๆนะให้ตายจะบทหอยเน่าหอยเน่าเว้ย
ว่าจูคือให้กูกล้วยเน่าสันนะ
โอ้ กล้วยเน่าเทื่อเดียวนะอันนี้หาเรื่องแล้วได้เนี่ย
เอามัน character แบบนั้น
โอ้แล้วเจอแบบนั้นเนาะเจมื้อหน้าให้เป็นกล้วยเน่าหมดปีเด้อมึงเลยมึงมือของกูอยู่
เอา ไปใส่หอยเน่า
ก็ใช้ก็ยากกูให้แม่